ล่าสุดเนี่ยนะครับมีหนังสือออกมาจากทาง กรมอุทยาน แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ โดย คือก่อนหน้านี้มันมีประเด็นที่คุณทรายเนี่ยเขาก็ไปออกสื่อ แล้วมันก็มีข้อมูลแบบโต้กันไปโต้กันมาน่ะ
ค่ะ
มันยังมี6ข้อที่ เป็นข้อโจมตีคุณทราย1 2 3 4 อย่างงู้นอย่างนี้นะคุณทรายเขาก็บอกแน่จริงไปออกสื่อกันเลยออกรายการทีวีกันเลย
อ่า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  แล้วโต้วาทีกันดีเบตกันเลย
อะไรแบบนี้นะ ทีนี้วันนี้เองเนี่ยนะครับ หนังสือนี้ออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ค่ะ
บอกว่าเดิมเนี่ยไม่คิดที่จะปลดทรายออกจากการเป็นที่ปรึกษา เพราะเห็นว่าเป็นคนมีความตั้งใจในการทำงานและเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาช่วยอุทยานทำงานได้ดี แต่ควรปรับปรุงในเรื่องวิธีการทำงาน อย่างไรก็ตามประเด็นดังกล่าวในโซเชียลได้เอาไปขยายความมากมายล่าสุดออกมาท้าให้ไปออกรายการสดด้วยกัน นะอธิบดีก็บอกว่าเขาได้เครดิตเพราะกรมอุทยานให้โอกาสทำงาน แต่มีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนไม่ให้เกียรติกัน อาทิตย์หน้าผมให้สำนักอุทยานสรุปเรื่องมาทั้งหมด เสนอเรื่องพิจารณายกเลิกคำสั่งที่ปรึกษา ด้วยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตักเตือนแล้วไม่ยอมรับแก้ไข
อืมอืม
นะนี่มันก็กลายบานปลายไปใหญ่โตเลยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยคุณแสงสุรีซองทองค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เนี่ยลงพื้นที่นะคะไปที่อุทยานหมู่เกาะพีพีเช่นที่เกาะปอดะเกาะไม้ไผ่อ่าวมาหยาไปตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยอะค่ะเพราะว่าพอมีดราม่าเกิดขึ้นคุณทรายที่เป็นอดีตที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเอาจริงก็คล้ายๆกับที่ปรึกษาของนายกคล้ายๆแบบนั้นนะคุณผู้ชม
ไม่มีเงินดาวเงินเดือนใดๆทั้งสิ้นนะ
ใช่ คือเจ้าตัวเนี่ยเอาจริงๆคือเป็นลูกครึ่งแต่ว่ามีความเป็นฝรั่งสูงและไอ้ข้อเรียกร้องของคุณทรายเนี่ยมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยแกทำงานยากจริงอะไรจริงแต่ว่าถ้าถามความตั้งใจอันนี้เกินร้อยแต่ว่าในความเป็นจริงวิธีปฏิบัติมันมีปัญหาจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับเอาละทีเนี้ย ก็ปรากฏว่ามันเกิดกรณีเพราะว่าจริงๆถ้าไปถามใครอย่างครูเดวิดล่าสุดครูยังบอกเลยว่าคำนี้มันคือคำเหยียดจริงๆ
ไอ้หนีห่าวที่ฝรั่งพูดนะ
คำว่าหนีห่าว ใช่แต่ทีนี้วิธีการปฏิบัติแรงไปไหมอะไรไปไหมสังคมก็แตกเป็นสองฝั่งเอาล่ะท่านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราเนี่ยท่านก็มองเรื่องนี้อะค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็มองว่าทำถูกแล้วคุณทรายทำถูกแล้วต้องตักเตือนต้องให้เด็ดขาดแต่สองอีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าเอ๊ะเป็นการประจานนักท่องเที่ยวไปไหมแล้วไปกระทบกับความรู้สึกเจ้าหน้าที่อุทยานที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ไปด้อยค่าผู้ประกอบการและไกด์นำเที่ยวด้วยนะคะคือความเห็นแบ่งเป็นสองฝ่าย
อืม อืม
คุณแสงสุรีบอกว่าช่วงที่คุณทรายสก็อตไปปฏิบัติหน้าที่ที่เขตอุทยานหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาปรึกษาใดๆหรือแจ้งกำหนดการใดๆนะคะมาขอใช้เรือกับกัปตันเรือของอุทยานเท่านั้นที่เหลือเนี่ยเจ้าตัวตัดสินใจเองหมดเลยค่ะ
อืม
ส่วนการทำคอนเทนต์เนี่ยคุณทรายแกก็จ้างทีมงานมาเองเอาจริงๆสร้างความอึดอัดในการทำงานให้เจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากเพราะคนที่ตั้งใจทำงานแต่กลับถูกเหมารวมว่าละเลยหน้าที่
อืม
ก็เสียกำลังใจละค่ะทีนี้พอพบการกระทำที่ผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะ
อืม
อย่างนักท่องเที่ยวที่ไปเล่นน้ำในเขตแนวปะการังอันนี้ก็เปรียบเทียบปรับตามระเบียบไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนไปถามความเห็นอีกท่านหนึ่งเป็นไกด์นำเที่ยวชื่อคุณทันทิวาเจ้าตัวบอกว่าในฐานะไกด์นำเที่ยวก็เสียใจละค่ะที่ถูกมองว่าเอ๊ะทำไมไม่เตือนนักท่องเที่ยวเวลาทำผิดกฎเห็นแก่ประโยชน์เหรอ
อืม
อยากได้เหรอเอาแต่นักท่องเที่ยวไม่สนใจธรรมชาติไม่สนใจกฎเหรอ คุณทันทิวาบอกไม่มีใครอยากทุบหม้อข้าวตัวเองไกด์ก็ทำหน้าที่อนุรักษ์มาโดยตลอดทุกครั้ง
อืม
ก่อนจะพานักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็จะแนะนำกฎระเบียบของอุทยานขึ้นเรือมาแนะนำอีกรอบจุดไหนเล่นน้ำได้จุดไหนห้ามเข้าแจ้งตลอดแต่ก็ยอมรับค่ะว่ามีคนฝ่าฝืนใครฝ่าฝืนก็กล่าวเตือนทุกครั้ง ก็ต้องขอบคุณคุณทรายเป็นอย่างมากที่ช่วยกระตุ้นกระแสการอนุรักษ์ทะเลให้กระเตื้องขึ้นแต่ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าพวกเราเองก็ตั้งใจดูแลทรัพยากรเต็มที่เหมือนกันทำทุกวันแต่ไม่ได้ทำคอนเทนต์เผยแพร่ให้สังคมภายนอกรับรู้เท่านั้นเอง ไกด์อีกคนหนึ่งค่ะชื่อคุณเอมมี่ไกด์บริษัทเดียวกับคุณทันทิวาแหละบอกว่าที่ผ่านมาก็มีแหละนักท่องเที่ยวต่างชาติใช้คำพูดเหยียดแต่เราก็มีการจัดการและไม่ได้เอามาประจานในโซเชียลเช่นหากคุณจะทักทายคนไทยด้วยคำว่าหนีห่าวอันเนี้ยไกด์คนนี้เขาบอกเฮ้ยไม่ได้นะคุณต้องพูดว่าสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อืม
คือทำให้เขารู้ไป อย่างไรก็ดีดีใจที่คนอย่างคุณทรายเนี่ยมีความตั้งใจอนุรักษ์ปกป้องทรัพยากรทะเลกระบี่ทำให้ชาวต่างชาติรู้ว่าคนไทยเราเนี่ยดูแลทรัพยากรอย่างดีหากคุณทรายจะทำงานในแหล่งท่องเที่ยวก็จะต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมและควรจะให้คนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมด้วยกันจึงจะไปด้วยกันได้
คือเรื่องนี้มันปนกันหลายเรื่องมากนะ
เนาะเนาะ
คือก็ไม่ใช่ว่าใครคือมันไม่ใช่เรื่องขาวเรื่องดำอะว่าคุณทรายถูกหรือคุณทรายผิดกรมอุทยานถูกหรือกรมอุทยานผิด
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ค่ะ
นะหลายเรื่องที่คุณทรายเขาสะท้อนมาเนี่ยเอาจริงๆนะมันเป็นเรื่องที่แบบเราก็เห็นกันอยู่
เรื่องจริงยิ่งกว่านั้นอีกพี่กอง
อ๋อ
ยิ่งกว่านั้นอีก
นะเช่น ประมาณผมดูรายการนึงที่คุณทรายแกไปออกนะแกก็เอารูปไปด้วยอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือคุณทรายแกก็พูดถึงเรื่องว่าเรือเนี่ยเรือของทัวร์เนี่ย
อืม
ที่ไปถึง เกาะในอุทยานนะเกาะที่มันมีปะการังเนี่ย
อืมอืม
แล้ว ชอบเอาคือไม่ใช่ชอบหลับบางลำเนี่ย เขาเรียกอะไรหย่อนสมอ
ถอนสมอ
ทอดสมอลงไปเนี่ยนะครับแล้วมันก็ไปตรงไอ้ตรงแหล่งที่มันมีปะการัง
อืมอืม
เขาก็ไปต่อว่าต่อขานกันเพราะว่ามาปะการังกว่ามันจะโตเนี่ยมันใช้เวลาเยอะใช่ไหมก็มีคำชี้แจงว่ามันไม่ใช่แนวปะการัง
อืมอืม อืมใช่ อืม
มันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นพื้นทรายเขาใช้คำว่าอันนี้นะมีเป็นทรายคือไม่มีปะการังคุณทรายแกก็บอกคุณดูรูปสิรูปเราก็เห็นมันเป็นปะการังจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะ
อืม
แต่ว่าอีกมุมนึงก็บอกว่าคุณทรายน่ะดีแต่
อืม
ไม่มีอำนาจแบบนี้
ใช่
อะไรก็ว่ากันไปนะครับอืม
ใช่ ใช่ คือด้วยตำแหน่งแกไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่อย่างเป็นทางการน่ะเป็นที่ปรึกษาของน่ะอันนี้เอาให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ
อืม อืม เออเออเออ
บางอย่างพอมันล้ำเส้นเกินไปล้ำกว่าที่กฎเกณฑ์กำหนดอย่างเงี้ย
อืม
คือมันต้องคุยกันนะเนาะพี่ก้องอืมเนี่ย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 
อืมอืม นะ เนี่ยนะ
ปะการังไหม
ไม่ใช่สนามไม่ใช่พื้นทรายนะเป็นโดนปะการังอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เนี่ยเขาก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาเขาก็เห็นว่านี่มันโดนปะการังอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมปล่อยกันแบบนี้
ปะการังอืมอืมอืม
อ่า
อืมอืมมันปะการังไหม
นะ เออปะการังสิสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ปะการังเนาะ เออใช่ไหมล่ะเพียงแต่ว่าสีมันไม่ได้ขาวเหมือนที่เราเห็นเท่านั้นเองนะคะ
อ่า อืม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 นะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะที
เฟดเฟิร์ดอะไรอย่างเงี้ยอื่
เน้นย้ำมันก่อนพี่ปองก็พูดไปแล้วนะ
ม อืม
ไอ้เรื่องรายได้อุทยานอะ
อืม
นะโดยเฉพาะอุทยานทางฝั่งอันดามันเนี่ยคนไปเที่ยวกันเยอะๆในช่วงแบบโอ้โห
ไฮ season
high season เนี่ยนะเออ ครบถ้วนสมบูรณ์ไหมอะไรยังไงมีการตรวจสอบกันยังไง
แล้วตกลงเราจำกัดนักท่องเที่ยวไหมคะ
อ่า
เพราะว่าเราเคยรณรงค์กันว่าเราควรจะต้องจำกัดนักท่องเที่ยวเพราะ
อืม
ถ้านักท่องเที่ยวเยอะ ทรัพยากรถูกทำลายกว่ามันจะฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยมันยากแล้วมันคุ้มไหมอะกับค่าเข้าแต่ธรรมชาติโดนทำลาย
อืม อืม อืม
ช่วงก่อนโควิดค่ะนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยจะเยอะมากเยอะแบบขั้นที่ว่าพี่ไปนะพี่เลื่อนอะพี่เลื่อนหรือบางทีพี่ไปถึงเกาะปุ๊บพี่ยังขึ้นไปไม่ได้อะเพราะคนเยอะมาก
อืม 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 อืม
สาธารณูปโภคก็ไม่เพียงพอในการ จะรองรับผู้คนที่เข้าไปมากเกินกว่าที่กำหนดไอ้ตรงเนี้ยเข้มงวดกันไหม
อืม อืมคือด้านหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่า
เออ
สิ่งที่คุณทรายเขาทำเนี่ยมีหน้าที่ไม่มีหน้าที่ไม่รู้อะแต่ว่ามันก็สะท้อนว่าคนมีหน้าที่
อืม
ทำไม่ครบอะไม่ได้ทำ
คือมันทำให้เห็นเหมือนกันนะพี่กองว่า โลกอันสวยงามกับความจริงอ่ะมันไม่ได้เดินไปด้วยกันน่ะ
อืม อืม อืม
อืม อ่ะให้กำลังใจนะคะ